สวัสดีค่ะเกล้า น้ำพราวนะคะ เป็นผู้จัดการนักแสดงนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาปรึกษา แล้วก็พร้อมกับทำตาสองชั้นที่โรงพยาบาล Masterpiece นะคะ เนื่องจากมีปัญหาเรื่องชั้นตาไม่พอดี แล้วก็หน้าดูง่วงตลอดเวลา แล้วก็ปรึกษากับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเนื่องจากกล้ามเนื้อตาข้างชั้นข้างบนเนี่ยอ่อนแรงก็เลย มีวิธีแก้คือต้องทำตาสองชั้น ของเทคนิคของคุณหมอนะคะ เป็น Jewelry eye เดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็นยังไง ค่ะตอนนี้กับคุณหมอสนแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ ของคุณเกล้านะครับเขามีเรื่องของตาบนนะครับ จะมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับทำให้ตาดูปรือดูเหมือนคล้ายง่วงนอนดูไม่สดใสนะครับ ก็ทำการ เนื่องจากว่าเคยทำตามาแล้วครั้งหนึ่งก็จะทำปรับเป็นกรีดยาวแล้วก็ปรับตัวกล้ามเนื้อตานะครับ
รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่า เราก็อยากให้มันดูเด็กขึ้นนะเนอะแล้วก็มันเป็นปัญหาเรื่องไม่ใช่แค่ความสวยความงามแต่เป็นเรื่องของการมองเห็นอะไรต่างๆก็คิดว่ามันน่าจะดีขึ้นด้วย